อันนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับ นี่ให้ดู มีรูปม้าตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่ ให้ดูภาพบรรยากาศอันนี้เป็นด้านนอกของ Dubai Mall นะครับ มีม้าอ้วนหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูที่ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้เป็นจุดสำหรับที่ คนมาชมวิวกันได้ มีพุ่ม นี่เราไปดูพาไปดูม้าอ้วนครับ ประเทศนี้ก็ชอบการแข่งขันม้ามากแล้วนี่คือม้าอ้วน นี่คือสาวน่ารักด้วยอันนี้ <laughs> อันนี้เขาสาวน่ารักอ้าวถ่ายกัน เชน <laughs> อายสาวอาย อันนี้เป็นรูปม้าอ้วน อันนี้ถ่ายสาวสาวอายอ่ะ เขาถ่ายเราเราก็ถ่ายเขามั่ง นี่ม้าอ้วนยิ้มใหญ่เลยครับ อันนี้เรากำลังถ่ายนี้ ตากล้องโอรังสิตนะครับกำลังเก็บภาพอาคารที่สูงที่สุดในโลกให้เพื่อนๆอยู่ มีสาวๆขำ ขำกันใหญ่